นี่ joy ตอนอยู่เล่นกับคุณพ่อตอนเด็กๆ มีความสุข
Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Ten Cave House of Toys และนี่ก็คือ episode นะครับ Disney Pixar เรื่องที่ 15 นะครับผมกับ Inside Out Yeah เรื่องนี้รอรีวิวมานานมาก ๆ เลยนะครับ ได้มันมาสักพักหนึ่งนานแล้วเหมือนกันนะหลายเดือนแล้ว แล้วก็ไม่ได้แกะเล่นเลยรอถึงคิวรีวิวอยู่กับเรื่องนี้ เพราะว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องจาก Pixar ที่ผมชอบมาก ๆ นะครับ หลาย ๆ คนชอบเรื่องนี้มาก ๆ เหมือนกันนะ ออกมาเมื่อปี 2015 นะครับ ตอนนี้ก็จะ 8 ปีแล้ว แล้วก็ปีหน้า 2024 นะ จะมี Inside Out ภาคที่ 2 ออกมานะครับผม หลาย ๆ คนก็รอดูอยู่แต่ยังไม่ได้มีตัวอย่างหรือว่ามีโปสเตอร์จริง ๆ ออกมานะ ไม่รู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงเหมือนกันนะครับ แต่อยากให้เป็นแก๊งเก่านี่แหละ กลับมานะ อาจจะมี bingbong อาจจะไม่ได้กลับมา อาจจะมีเนี่ยแหละ 5 ตัวหลักของเรา แล้วก็เป็นน้องไลรี่นะโตขึ้น ใครจำได้ตอนภาคแรกไรรี่ตอนนั้นอายุ 12 ขวบนะครับ ถ้าเกิด 8 ปีตามไทม์ไลน์ตอนภาค 2 ไรรี่ก็จะอายุ 20 ถ้าอายุ 20 ก็คืออยู่ช่วง college หรือว่ามหาลัยนะหรืออาจจะเป็นยุคจบทำงานก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าภาค 2 จะต่อเนื่องหรือว่าเป็น character ใหม่ แต่ถ้าเปลี่ยน character ใหม่เนี่ยตัวพวกนี้หน้าตาก็ต้องเปลี่ยนด้วยเหมือนกัน ถ้าเกิดใครจำได้เพราะว่าแต่ละคนต้องหน้าตาเหมือนกับคล้ายๆ กับเจ้าของความคิดใช่ไหมเออ อันนี้ก็รอลุ้นกันนะครับ แต่รับรองว่าน่าจะสนุกแน่นอน ผมก็จัดมาครบชุดเลยอยู่ข้างหน้านี้อย่างที่เห็นนะครับ จากค่าย TOMY นั่นเองนะครับ ที่ผลิตออกมาตามหาเหมือนกันว่ามันมีใครผลิตไอ้ที่โมเดล figure เนี่ยของ Inside Out บ้างนะ Funko Pop ก็ทำนะMattel ก็มีนะครับ แต่เจอ TOMY เนี่ยที่แบบว่าครบนะแล้วก็มีเจ้า bingbong ด้วยนะแล้วก็ไปเจอไอ้ console โต๊ะอันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับเลยจัดมาครบเซตเลย งาน rare มากนะกว่าจะได้ครบมาหายากมากเหมือนกัน เพราะว่างานมันค่อนข้างเก่าแล้วจะ 10 ปีแล้วนะครับผมนะมันมีตัว rare ที่บน eBay ราคาขึ้นไปเหมือนกัน ใจนี่แบบถ้าแกะออกมาราคาจะตกแต่คิดว่าไม่ตก ถ้าเก็บเป็นเซตแบบนี้ไว้นะ Inside Out 2 มาเก็บกล่องเอาไว้เดี๋ยวแกะดีๆกันนะ ราคาขึ้นอีกแน่นอนนะ ตอนที่จัดมานี่ก็โดน resale แล้วนะครับนะได้ 6 ตัวที่เป็นกล่องเนี่ยมาจากพ่อค้าคนเดียวเลย แอบเล็งไว้ตั้งนานเขาเหลืออยู่ชุดเดียว หมดนี่น่าจะประมาณ 5,000 บาทนะ ราคาเมื่อก่อนพวกนี้ออกมาตัวหนึ่งหลักร้อยไม่ถึงพัน เออ แต่ 5,000 ยอมจ่ายเพราะว่านะเขาเก็บไว้ให้เราหลายปีแล้ว และไอ console ตัวนี้ได้มาจาก eBay ที่อเมริกา มันจะมีจริงๆแล้วคือต้องมี joy อีกหนึ่งตัว แล้วก็มีลูกแก้วด้วยนะ แต่รู้สึกว่า คนที่เขาเอา figure ออกไปเล่นแล้วเขาไม่อยากเก็บไอ console ตัวนี้เขาเอามาแยกขายตัวนี้จบมา1,000กว่าบาทบน eBay นะครับ แล้วมันเป๊ะเลยผมมีเซตนี้แล้วผมอยากได้ console อย่างเดียวก็เลยจัดมาครบชุดแบบนี้ มาเริ่มแกะ console เตรียมโต๊ะไว้ก่อนเลยดีกว่า น้องๆออกมาจะได้เล่นได้นะครับ ในเรื่องนี้ก็มีหลาย character เลย ใครชอบ character ไหนมากที่สุดลองคอมเมนต์บอกกันนะ Disgust sadness joy anger fear แล้วก็อย่าลืม bingbong ด้วยนะครับ อ่ะ เอาน้องๆหลบออกไปก่อน เฮ้ยได้แกะแล้ววันนี้รอเวลามานานมากๆ นี่เลยครับ The Console จากค่าย TOMY นะเขาก็เอามาให้เล่นกับตัวพวกนี้แหละ จริงๆแล้วมันจะมีอีกเซตหนึ่ง Headquarters นะ เป็นฉากเป็นซีนเลยอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คงไม่ได้จัดแล้ว เอาแค่เนี้ยพอแล้วนะ ขนาดกำลังดีนะ เอามาตั้งรวมเล่นกันได้ เราจะแกะมันออกมายังไง เดี๋ยวก่อนนะ เพื่อที่ให้กล่องมันจะอยู่อย่างสวยๆด้วย เรียบร้อย ต้องใส่ถ่านนะ อันนี้กล่องก็เดี๋ยวไปเก็บเอาไว้ดีๆ นี่เลย The Console น่ารักมากนะ เดี๋ยวลองขันสกรูซิใช้ถ่านอะไร ใส่ถ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้ถ่าน 3A 4 ก้อนเลยนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่ที่ด้านหลังนี้ เราก็แค่ on มันขึ้นมา โป๊ะ นี่เลยนะ มันไม่ได้มีปุ่มสามารถกดอะไรได้ มันมีไฟอยู่นะข้างใน กดแค่ปุ่มตัว Control Panel อันนี้ที่ ในการ์ตูนเขาจะหมุนๆกันใช่ไหมแต่อันนี้ใช้แบบกด แล้วก็จะมีไฟขึ้นมาที่ console ตรงนี้ เห็นไหมเรืองแสงขึ้นมา แค่นี้เองนะ ไม่ได้มีอะไรใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันมี เขาบอกว่านี่แหละ ไอ้โมเดล figure เนี่ย ถ้าเกิดเราเอามาตั้งไว้ใกล้ๆกับ console แล้วเรากดปุ่มพอมันเรืองแสง เขาบอกว่าไอ้ตัว figure พวกนี้มันจะ glow เรืองแสงด้วยกับ console ฉะนั้นมาเริ่มแกะกันเลย เริ่มที่ Joy เลยนะฮะ Joy packaging มาแบบนี้นะครับนะเราก็เลาะแกะมันอย่างนี้จะได้เก็บ packaging เอาไว้ได้นะครับ นี่เลย Light up with the console นี่แหละ เห็นไหมเขาก็บอกแล้วว่ามันเป็น feature น้องพวกนี้เป็น soft vinyl นะครับ น่ารักมาก นี่แหละ เออ สีมันแบบเห็นแล้วแหละ มันอารมณ์ว่าเรืองแสงอะในการ์ตูน Joy มันจะ glows แบบเรืองแสงนะ ตลอดเวลาเลย Joy น่ารักไหมนี่น้อง Joy นะครับ แล้วก็มีนี่เลย Sphere Memory Memory Core Joy จะแบบสีส้มๆ เหลืองๆ แบบนี้นะ เป็นพลาสติกนะ เป็นพลาสติกนะครับ ข้างใน โอ้ มีรูปด้วย แม่อยากให้เห็นจัง อันนี้เป็นรูปตอนไหนเนี่ย Memories ฉากซีนแหมไฟมันจ้าสว่าง คือมันจะมีรูปเหมือนในหนังเลย มองแบบว่าดูรูปได้ของไรลี่นะ ความจำของไรลี่ เก๋มาก เก๋มาก คือจุดขยับเนี่ยมันขามันกลางเกิงได้ไม่มีเข่าแบบว่าแค่กลางเล่นได้นะ เตะหน้าเตะหลังไม่ได้ แขนก็โยกได้ นะ 360 ball joint นะครับ ข้อศอกข้อมือไม่มีนะ หัวก็หมุนซ้ายขวาได้เฉยๆแค่นี้เองนะครับ น่ารักแล้วอะ่ะ ยืนแบบนี้ Joy Console มันจะต้อง หันหน้าทางไหนเนี่ย ทางนี้อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ยืนบังคับอยู่อย่างนี้แล้วกัน <laughs> นี่ขอลองก่อน กดแล้วเรืองแสงยังไง มันน่าจะต้องอารมณ์มืดๆปิดไฟอ่ะ เดี๋ยวค่อยลองอีกทีหนึ่งลูกบอลใส่ลงมาก็ไม่ได้มีผลอะไรนะ นะของเล่นเด็กอ่ะ ถ้าเกิดแบบกดแล้วมีแสงมีภาพขึ้นมาแบบโอ้โหแบบว้าวๆเป็นโปรเจคเตอร์โปรเจค อันนั้นก็จะเกินไปนะ ราคาก็น่าจะโหดกว่านี้ <laughs> อ่ะตัวที่ 2 เลยครับกับน้อง sadness คู่หูนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวป่วนนะ แต่จริงๆแล้วคือตัวสำคัญเลยนี่แหละ เรื่องมันดีมาก story มันดีมากนะ joy กับ sadness การ์ตูนพยายามจะสื่ออะไรล่ะนะ คนเรามันจะ joy อย่างเดียว happy อย่างเดียวไม่ได้นะ มันต้องมี ความซาบซึ้งsadness มันไม่ใช่แบบว่าแค่เศร้าเสียใจอย่างเดียวอะ่ะมันต้องรู้สึก หลายอารมณ์ใช่ไหมคนเรามันต้องมีหลายอารมณ์ น้อง sadness น่ารักมาก อ่ะ มาครับ แล้วก็นี่เลย memory sphere นะ ก็เป็น น่าจะเป็นแบบความจำตอนเศร้าอะไรสักอย่างอ่ะ ต้องหาวิธีส่องเห็น เดี๋ยวจะดูที่ว่ากล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่านะไอ้พวกภาพข้างในอันนี้ นี่เลยออกมาแล้วน้อง sadness นะครับ แขน อ่ะ ยกหน้าได้ ขา sadness ขยับไม่ได้นะ แล้วก็หัวหมุนได้ซ้ายขวานะครับ อันนี้ไม่น่าจะเอามาถือลูกบอลได้ <laughs> อ่ะ แต่ยืนน่าจะเป๊ะๆหน่อยเท้ากว้างเอ้ยน่ารักเลย ตัวต่อมากับ disgust นะ disgusting ขยะแขยงใช่ไหมอารมณ์นี้แบบเวลาเราเห็นอะไรแล้ว อี <laughs> นี่โอ้โหงานมันเก่ามากนะ พลาสติกนี่เรียกว่าแบบ เปราะกรอบหมดแล้วต้องแบบระวังระวังหน่อยกาวเกิลนี่เสื่อมหมดแล้วนะเนี่ย แกะออกมาแบบง่ายๆเลย <laughs> งานแรงานแรครับ โอ้ออกมาแล้วนี่แล้วก็ Sphere Memory เป็นสีเขียว นี่เลย อ้าวรูปนี้เห็นจำได้ น่าจะเป็นตอนน้องแบบว่าไม่ชอบกินบรอกโคลีป่ะไอ้บรอกโคลีน้องเด็กๆไม่ชอบกินผัก นี่เลย disgust ออกมาแล้วกันน้อง disgust ครับผมสีเขียวมานะน้อง disgust แขนกลางออกได้ขยับโยกหน้าโยกหลังได้นิดหน่อย ขาอ่ะเตะหน้าเตะหลังได้นิดหน่อยอารมณ์เหมือน joy disgust นี่เลยอ่ะยืนอยู่ข้างๆกันแบบนี้อ่ะสามตัวละตัวต่อไป ตัวต่อไปครับกับนี่เลย anger นะครับ อารมณ์โมโหนั่นเองนะหลายๆคนชอบมีอารมณ์นี้ ผมก็มี <laughs> นะพวกคนที่ชอบขี้โมโหใช่ไหมanger แน่นอน sphere สีแดงนี่เลย ฉากซีนเห็นอันนี้ชัดๆอยู่ตอนที่ไรลี่โมโหนะคุณพ่อคุณแม่เออนะน้องๆหลายคนชอบเป็นนะครับ อย่าไปใช้อารมณ์กับคุณพ่อคุณแม่เข้าใจบางทีนะหงุดหงิดไม่ถูกใจงอแงใช่ไหมก็ใจเย็นๆใจเย็นๆกันสูดลมหายใจเข้าลึกๆฮูซาอย่าให้เจ้า anger มันมาควบคุมเรา เราต้องใช้ joy <laughs> แขนหมุนได้ แล้วก็ข้างซ้ายมันจะเป็นอย่างนี้ ยกขึ้นยกลงหมุนได้ ข้างขวามันเป็นยืด แล้วมันก็หมุนงอได้งอได้งอได้ด้วยงอกลางออกเข้าออกได้ด้วย โอเค น่ารักน่ารักอยู่แขนสั้นๆนะแต่ขาขยับไม่ได้นะครับ แล้วก็เป็นเพลิงเลยโมโหขึ้นมาอ่ะนี่เลย anger ครับ และตัวที่ 5 ครับกับเจ้า fear นั่นเองนะครับความกลัวนะสำหรับคนขี้กลัวกลัวนู่นกลัวนี่แสดงว่ามีเจ้า fear เนี่ยคุมเยอะอยู่ตลอดเวลาและจะบอกว่าในบรรดา 5 ตัวทั้งหมดเนี้ยเจ้า fear เนี่ยหายากสุดเหมือนแบบหายากมากเจ้า fear นี่แบบบน eBay ก็ไม่มีนะ คือพยายามไปเจอแบบเฮ้ยตัวนู้นตัวนี้มาแต่นี่แหละเจ้า fear เนี่ยหายากแล้วก็มาเจอคนเนี่ยที่มีครบเซตเลยนะครบทุกตัวก็เลยโชคดี ไม่งั้นก็จะได้ไม่ครบแก๊งเหมือนกันอ่ะ fear ออกมานี่แล้วผมผอมนะแล้วก็ Memory Sphere กลัวตอนนอนนะซีนฉากเป็นสีม่วงนะครับ 5 ลูกนะอยู่บน console ไม่ครบ โอ้ยนี่ได้ นี่เลยดึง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 ผอมมากนะครับ หัวไม่มีจุดขยับมาหมุนไม่ได้ แขนกลางโยกได้นะครับแล้วก็ขาขยับได้ไหม เหมือนมีจอยอยู่ได้นิดนึง กลางออกนิดหน่อยนิดหน่อยนะอ่ะ fear ครบแก๊งแล้ว และตัวสุดท้ายครับกับ bingbong Imaginary Friend ของ Riley นะครับ เด็กๆ ใครมีเพื่อนที่เขาเรียกว่าเพื่อนในจินตนาการบ้างนะ เหมือนตอนเด็กๆผมก็มีนะ แต่จำไม่ได้แล้วว่าจินตนาการเป็นอะไรนะ เวลาเห็นใครเด็กๆ เล่นอยู่คนเดียวเขาอาจจะไม่ได้เล่นอยู่คนเดียวก็ได้นะเขาอาจจะมี imaginary friend แบบนี้ก็ได้นะครับ และตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ rare มากๆ หายากมากๆนะครับ ซื้อตัวเดียวๆนี่ไม่เห็นเหมือนกันแล้วนะเจ้า bingbong เนี่ยนะครับ ตัวนี้จะพิเศษกว่าเพื่อนนะ รู้สึกว่าต้องใส่ถ่านนะ เพราะว่าเนี่ยข้างหน้าเขาก็บอกว่ามันมีเสียง มันน่าจะมีเพลงป่ะ มันร้องเพลง bingbong เพลงของเขาที่ไรลี่แต่งแล้วก็ร้องแล้วก็เป็นแบบพลังอะไรสักอย่างไม่รู้หรือเปล่าเหมือนกันนะ with sounds นี่แหละมีเสียง อ่ะโอเค เอ๊แกะยังไง แกะยังไง bingbong bingbong อึบอึบเอ๊เรียบร้อย แต่กลายเป็นว่าเท้าเลยมีรูตัวล็อกข้างล่างเลย <laughs> มีคู่มือมาไหนขออ่านแป๊บหนึ่งซิใส่ถ่านอะไรจ๊ะ Musical Bing Bong นี่ไงเป็นเพลงจริงด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ on off SFX select mode ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไอ้ยาใช้ถ่านเม็ดกระดุม ไม่มีแน่เลยอ่ะ นี่ครับมันใช้ถ่านเม็ดกระดุมหนาตัวนี้นะ3ก้อน มันงานเก่าอ่ะถ่านมันหมดไปนานแล้ว เราไม่ได้มีถ่านสำรองด้วย ไม่คิดว่าจะใช้ถ่านประหลาดนะแบบนี้นะก็ bingbong ก็น่าจะร้องเพลงนะเป็นเพลง bingbong แบบในการ์ตูนนะครับนะจุดขยับมีที่หัวหมุนได้และที่แขนยกขึ้นยกลงได้แบบนี้นะครับ วัสดุจะต่างกับพวกน้องๆ 5 ตัวนี้ พวกนี้เป็นเหมือน soft vinyl นิ่มๆ แต่ bingbong เป็นพลาสติกแบบแข็งๆเลยนะเหมือน ABS นะ bingbong เป็น imaginary friend ของ Riley นะครับ น้องก็จินตนาการออกมาว่าเป็นช้างนี่เลยมีงวงนะ หางเป็นแมว ตัวเนี่ยเป็นขนมเขาเรียกว่าอะไร cotton candy สายไหมแล้วก็บอกว่ามีลูกผสมของ dolphin ปลาโลมาด้วย <laughs> นะรวมหลายชนิดเลยนะอันนี้ติดไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวไปหาถ่านมาให้ได้แล้วเดี๋ยวค่อยใครอยากดูคอมเมนต์เอาไว้ไว้เดี๋ยวนะรีวิวให้ดูแบบสั้นๆเป็น short แล้วกันนะว่า bingbong มันร้องเพลงอะไรนะ มันมีเสียงยังไงอะไรแบบนี้นะ วันนี้ไม่มีถ่านก็ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะปิดไฟลองดูแล้วก็ดูซิว่าน้องๆพวกนี้เรืองแสงไหมนะอ่ะครบแก๊งแล้ว Inside Out เอาแล้วนะครับผมนี่เลยปิดไฟคร่าวๆกดตรงนี้ console ติดแล้วใช่ไหมเราเอา joy เข้ามา นี่คือหน้าของ joy อยู่อย่างนี้ปกติ พอเราเอา joy เข้ามา นี่ไง joy หน้าเรืองแสงขึ้นมาเลย โคตรเจ๋ง โอ้ง่ายๆ แต่เฟี้ยวมากนะครับ แล้วเราก็จะมี Memory Ball ไม่รู้ว่ามันจะมีเอฟเฟกอะไรหรือเปล่านะ อ่ะ นี่คือของ joy ใช่ไหมนี่เลยชัดๆ เห็นไหมไม่รู้เนี่ย มันจะมีรูปอยู่ข้างในนะครับ กดอีกทีหนึ่งแวบเอาใส่เข้าไป
ลูกบอลมันก็เหมือนมีเอฟเฟกต์เรืองแสงนิดนึงนี่แหละ อย่างนี้ เฮ้ยเจ๋ง อ่ะ เดี๋ยวดูซิตัวอื่นจะเรืองแสงแบบไหน มา sadness ครับ นี่เลย ต้องไปอยู่ตรงกลางนะ ถ้าเกิดไม่อยู่ตรงกลางไฟ ไฟมันไม่โดนไม่ออกมานะครับ มันต้องอยู่อย่างเงี้ย นี่ไง sadness สีน้ำเงินเลย อ่ะ ลูกบอลสีน้ำเงิน sphere core แวบไอ้ไง ถ้าเราจริงๆเนี่ยเห็นไหม เห็นรูปไหมอ่ะ ไฟมันส่องมาดีๆ นี่ไง เราก็จะเห็นซีน เฮ้ย น่ารักเวอร์ อ่ะ ดูตัวต่อไปกัน ต่อมากับ disgust อ่ะ disgust เรืองแสงไหม ไม่ค่อยโดนอ่ะ หรือยังไง disgust ทำไมน้อง disgust ไม่ค่อย glow เลย disgust ทำไม disgust ไม่ glow ล่ะจ๊ะ disgust ไม่ค่อย glow เลย เพราะว่าอะไรไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่ะ ดูลูกสีเขียว disgust broccoli นี่ครับ ถ้าไม่มี console นี่เล่นไม่สนุกเลยนะเนี่ย anger ดูซิเจ้าจะ glow ไหม นี่ไง anger โมโหเลย สีแดงมาเลยลูกบอลจึบ sphere โป๊ะนี่เลยครับ แล้วก็เป็นซีน นี่ไงไรลี่โมโห โมโห และตัวสุดท้ายกับเจ้า fear fear เหมือนก็ไม่ค่อย glow เลยนะ มันไม่มี part แบบว่า หรือยังไงไม่แน่ใจเหมือนกัน fear ก็ไม่ค่อยเรืองแสง ไม่มีตรงไหนเรืองแสงเลยเข้ามา อ่ะ ดูลูกบอลของ fear นี่ไง กลัวละไรลี่นะ สรุป2ตัวนี้มันไม่ค่อยเรืองอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร แต่ตัวอื่นเรืองแสงแจ๋วว้าวเลยอ่ะ เอาตัวอื่นใส่วาง joy มาใส่กับลูกบอล fear มีอะไรไหมสลับไม่ได้มีผลอะไร นะครับ ส่วน bingbong ไม่ได้มีเรืองแสงอะไรนะ bingbong เจ้าไม่เคยขึ้นมาอยู่ที่ headquarter อยู่แล้ว ไม่เคยมาบังคับที่ console ได้นะ แม่เสียดาย bingbong น่าจะร้องเพลงให้ฟังหน่อยวันนี้อ่ะนี่เลยครับผมก็ครบแก๊ง Inside Out เนี่ยแหละเอามาวางเรียงแบบนี้แค่นี้น่ารักมากๆแล้ว นี่เลยคราวนี้เห็นแล้วภาพลูกบอล นี่ joy ตอนอยู่เล่นกับคุณพ่อตอนเด็กๆมีความสุขแบบนี้นะครับ โอ้ย แจ๋วมาก โอเคครับ ก็เรียบร้อยแล้วกับ Inside Out Collection นะครับ น่ารักมาก ๆ รอแกะมานานมากแล้วก็ไอเอฟเฟกที่บอกว่าเนี่ย อุ๊ปส์มันเรืองแสงเนี่ยแหละ มันทำให้น่ารักนะ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไม Disgust เนี่ย ตรงเนี้ยมันก็เหมือนจะเรืองนะ เป็นแบบ part เหมือน joy เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเพราะอะไร เจ้า fear นะ ตรงสีม่วงๆ มันก็เป็นเหมือนกันนะเออ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ ต้องมืดกว่านี้หรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวต้องลองเล่นไปเรื่อยๆดูนะ แต่เนี่ยแค่นี้ก็น่ารักแล้ว แต่คราวนี้มีปัญหาแค่ไอ้ลูก sphere ไอ้ core ต่างๆ ที่มันเหลืออยู่เนี่ย อีก 4 เม็ดเดี๋ยวต้องไปหาแบบว่า tube อะไรอย่างเงี้ยแล้วมาใส่ฉากข้างหลัง แล้วให้เป็นเหมือนแบบ core อะไรอย่างเงี้ยเออ แล้วก็วาง display ไว้แบบนี้ก็น่ารักแล้วนะครับผม เอาล่ะ ก็รอชมกันไปนะ ปีหน้า 2024 กับ Inside Out ภาค 2 จาก Disney Pixar กันนะครับผม ส่วน EP ต่อไปนั้นเรื่องที่ 16 เป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามชมได้ที่นี่เลยครับ DJ Ten Smith Channel ไปแล้วนะครับทุกคน Be Joy.